สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูยุพาภรณ์บุญเถิงนะคะ กับรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนก็คือ การคัดลายมือและมารยาทในการเขียนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูกันก่อนว่าวิธีการคัดลายมือเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การคัดลายมือนะคะก็จะมีวิธีการดังนี้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เราเคยเรียนผ่านไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ การคัดลายมือนะคะ มีวิธีการก็คือข้อที่ 1 อ่านข้อความที่จะคัดให้จบก่อน คัดเพื่อทำความเข้าใจในข้อความนะคะ แล้วก็คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด หัวอักษรต้องสัมผัสเส้นบรรทัดบนและล่าง ถ้าคัดลายมือครึ่งบรรทัด ขนาดความสูงของตัวอักษรต้องสูงเท่ากันโดยตลอดนะคะ ต่อมา คัดตัวอักษรและข้อความด้วยตัวตรงเสมอแนวเดียวกัน ตัวอักษรไม่เอ็นเอียงโยกไปข้างหน้าหรือว่าด้านหลังนะคะต้องตรงเสมอ ต่อมานะคะ เว้นระยะช่องไฟ ระหว่างตัวอักษรให้ห่างเสมอกันนะคะ แต่ถ้าเกิดกรณีว่านักเรียนเขียนผิดหรือมีความจำเป็นที่จะต้องลบนะคะ ให้นักเรียนระมัดระวังนะคะ เพราะการรักษาความสะอาดนะคะ เป็นส่วนที่สำคัญนะคะ เรื่องความสะอาดก่อนเขียนใหม่นะคะ ต้องลบรอยเก่าให้สะอาดเรียบร้อยเสียก่อนนะคะ เพราะเรื่องนี้นะคะ เด็กๆหลายคน คุณครูตรวจการบ้านนะคะ เจอบ่อยนะคะยังไม่ลบแต่เขียนคำใหม่ หรือว่าเอาดินสอขีดฆ่าแบบนี้ไม่ได้นะคะ เด็กๆต้องใช้ดินสอ เด็กๆต้องใช้ยางลบนะคะ ในการลบให้สะอาดแล้วค่อยเขียนใหม่นะคะ ถึงจะ เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติต่อไปนะคะ สระและก็วรรณยุกต์ต้องวางให้ถูกที่เรื่องนี้นะคะ บางคนนะคะ แต่ถือว่าเป็นส่วนน้อยนะคะที่วางวรรณยุกต์ไม่ถูกที่นะคะ ไม้เอกไม้โทนะคะ ควรวางที่ตัวอักษรตัวไหนนะคะ เด็กๆเรียนผ่านมาแล้วนะคะ ต้องใช้ให้ถูกต้องนะ ต่อมานะคะ ขนาดความกว้างความสูงของตัวอักษรและสระต้องตรงตามแบบนะคะตรงตามแบบที่ เราใช้ในการคัดลายมือ นะคะ แล้วก็ควรควบคุมอัตราความเร็วในการเขียนนะคะ อย่าเขียนเร็วเกินไป คนที่เขียนเร็วเกินไปนะคะ บางครั้งอาจจะเขียนพลาด เขียนตกหล่นนะคะ ตัว อักษรไม่ครบ เขียนไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง ควรควบคุมอัตราความเร็วนะคะ ไม่ช้าเกินไปแล้วก็ไม่เร็วเกินไปนะคะ เขียนพอ ไม่ช้าไม่เร็วนะคะปานกลางนะต่อมานะคะข้อ9นะคะต้องระมัดระวังอย่าคัดให้ตกหล่นนะคะการเว้นวรรคตอนต้องถูกต้อง เมื่อคัดจบแล้วต้องอ่านทบทวนและตรวจสอบอีกครั้งนะคะซึ่งคุณครูเคยย้ำทุกครั้งว่า นักเรียนทำงานเสร็จตรวจสอบความเรียบร้อยทุกครั้งนะคะเพราะบางครั้งเราอาจจะเผลอนะคะเขียนพลาดไปเราจะได้แก้ไขได้ทันนะ ต่อมาเรามาดูความสำคัญของการคัดลายมือกันนะคะ ความสำคัญของการคัดลายมือนะคะการคัดลายมือเป็นการฝึกสมาธิ และความตั้งใจนะคะฝึกความเป็นระเบียบและความเป็นผู้มีศิลปะการคัดลายมือที่ถูกต้องตามแบบอักษรไทยนะคะจะเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆทุกคนนะคะรู้จัก ภูมิใจมีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยนะคะซึ่งเรามีอักษรใช้เป็นของตนเองนะคะ ต่อมานะคะเข้าสู่ในแบบฝึกหัดของเรานะคะเรื่องที่6มารยาทในการเขียนซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนในเรื่องของการเขียนนี้นะคะ เรามาดูมารยาทในการเขียนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างมีทั้งหมด8ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่1เขียนหนังสือด้วยลายมือบรรจงเป็นระเบียบอ่านง่าย ข้อ2เขียนสะกดคำให้ถูกต้องวางรูปสระวรรณยุกต์และเครื่องหมายต่างๆให้ถูกที่นะคะ ข้อ3รักษาความสะอาดในการเขียนไม่ขูดขีดหรือฆ่าทิ้งเหมือนที่ครูเคยย้ำไปแล้วนะคะ ข้อ5ข้อ4ใช้ถ้อยคำที่สุภาพเหมาะสมกับเวลาสถานที่และก็บุคคล ข้อ5มีความรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองเขียนนะคะ ข้อ6ตรวจสอบความถูกต้องเพื่อให้ผู้อื่นได้อ่านง่าย งานเขียนที่ดีนะคะได้อ่านงานเขียนที่ดี ข้อ7ไม่ขีดเขียนในที่สาธารณะเพราะจะทำให้สถานที่นั้นสกปรกไม่น่ามอง ข้อ8ไม่เขียนล้อเลียนผู้อื่นหรือเขียนข้อความที่ทำให้ผู้อื่นเสียหายนะคะ ต่อมาเรามาดูการสร้างนิสัยรักการเขียน การสร้างนิสัยรักการเขียนนะคะสร้างนิสัยการฟังให้มากเพราะจะทำให้ได้ความคิดในการเขียนมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะสร้างนิสัยการอ่านอย่างสม่ำเสมอเพราะอะไรเพราะเป็นแหล่งความคิดในการเขียนมักได้มาจากการอ่านนะคะ สุดท้ายข้อที่3ควรฝึกเขียนเป็นประจำเช่นการจดบันทึกประจำวันหรือบันทึกข้อมูล ความรู้ต่างๆให้ติดเป็นนิสัยนะคะมาดูในส่วนของการบ้านวันนี้นะคะการบ้านวันพุธที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 คุณครูจะให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่ 184 นะคะเรามาดูมีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันนะคะ เรามาดูข้อที่1นะคะเขาถามว่าอะไรเขาถามว่านักเรียนสามารถปฏิบัติมารยาทในการเขียนข้อใดได้บ้าง นะคะมารยาทที่เขาให้มาในข้อที่ในหน้าที่ 183 นะคะเด็กๆดูว่า นักเรียนสามารถปฏิบัติเอาสิ่งที่ตนเองสามารถปฏิบัติได้นะคะ เอามา แล้วแต่ว่าเราสามารถปฏิบัติข้อไหนได้เราก็เขียนมาเช่น หนูสามารถปฏิบัติข้อนี้ได้ค่ะก็คือ เขียนลายมือบรรจงเป็นระเบียบสะอาดเรียบร้อย เด็กๆสามารถปฏิบัติได้ใช่ไหมคะอันนี้ยกตัวอย่างนะเด็กๆก็เอามาเขียน บางคนบอกว่า ไม่เขียนล้อเลียนผู้อื่นเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติได้แล้วก็เอามาเขียนแบบนี้นะคะวางสระแล้วก็วรรณยุกต์ให้ถูกที่หนูปฏิบัติได้ใช่ไหมหนูเอามาเขียนนะคะ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะแต่ก็อาจจะคล้ายๆกันไม่เป็นไรนะคะ ต่อมาข้อ2เขาถามว่านักเรียนคิดว่ามารยาทในการเขียนข้อใดที่ปฏิบัติได้ยากที่สุดพร้อมทั้งอธิบายเหตุผลประกอบ ข้อที่1ที่สามารถปฏิบัติได้ข้อที่2คิดว่าข้อไหนล่ะที่เรา คิดว่ามันปฏิบัติได้ยากที่สุดนะคะแล้วก็ให้เหตุผลประกอบคุณครูมาด้วยนะคะสมมติถ้าคุณครูใช่ไหมสมมตินะ คุณครูก็ สิ่งที่ปฏิบัติยากอาจจะเป็นการเขียนสะกดคำให้ถูกต้องแบบนี้นะคะเพราะอะไรเพราะ บางคำ มีการเขียนไม่ตรงกับเสียงอ่านทำให้เกิดความสับสนและบางคำก็มักคุ้นเคยกับคำที่เขียนผิดนะคะบางครั้งอาจจะติดมาที่โลกโซเชียล Facebook LINE เขียนภาษาวัยรุ่นอะไรแบบนี้นะคะแต่ตามหลักการเขียนแล้วไม่ถูกต้องนะคะอาจจะเป็นความเคยชินของเรานะคะก็เอามาเป็นเหตุผลประกอบได้นะคะต่อไปข้อ3นักเรียนคิดว่าการสร้างนิสัยรักการเขียนให้กับตนเองได้อย่างไร หนูจะมี การสร้างนิสัยรักการเขียนให้กับตัวเราเองเนี่ยได้อย่างไรนะคะ ถ้าเป็นคุณครูเนาะ การสร้างนิสัยรักการเขียนของครูก็คือการฝึกเขียนเป็นประจำ ฝึกเขียนบ่อยๆนะคะโดยเลือกเขียนเรื่องที่เราชอบก่อน นะคะอาจจะเขียนเรื่องสั้นๆแล้วค่อยพัฒนาเขียนเรื่องที่ยาวขึ้นแล้วก็มีเนื้อหาที่ น่าสนใจมากยิ่งขึ้น อันนี้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นแนวคำตอบนะคะวันนี้นะคะ การบ้านของเราก็จะเป็นในส่วนของหน้าที่ 184 นะคะ ใครเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งงานคุณครูได้ที่ไลน์ส่วนตัวนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ยังค้างงานอยู่ก็รีบเคลียร์มาให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะสำหรับการเรียนเรื่องการคัดลายมือแล้วก็การเขียน มารยาทในการเขียนในวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ